เอาอะไรมาพูดว่าน้อง
อ่ามาดูท่อนโซโล่กันครับ สายสี่ช่องที่สิบสอง แล้วก็คู่แปดสายสองช่องที่สิบห้า แล้วนิ้วกลางมาถอยมาช่องที่สิบสาม pull off สิบสอง อ่านิ้วชี้ขยับขึ้นมาสายสามสิบสองสไลด์มาสิบสี่ อ่าแล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสองครั้งหนึ่ง สายสองช่องที่สิบห้า pull off สิบสาม สิบสอง ขึ้นมานิ้วชี้ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสองสไลด์ มาสิบสี่ ถอยกลับขึ้นมาสิบสอง อ่าแล้วกลับขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสองครั้งหนึ่ง สิบห้าสายสอง pull off สิบสาม สิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสองสไลด์มาสิบสี่ อ่านิ้วชี้ถอยมาสายสามช่องที่สิบสองดีดสองครั้ง แล้วนิ้วชี้ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสอง hammer on สิบสี่แล้วก็ลงมาสายสามช่องที่สิบสอง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสอง hammer on มาสิบสี่ ถอยไปที่สิบสอง อ่าชุดแรกจะเป็นอย่างนี้ อ่าต่อไปโซโล่ชุดรอบที่สอง เหมือนเดิม สิบสองอ่าสายสี่ช่องที่สิบสองนะครับ ก็มาสิบห้าของสายสอง pull off เหมือนเดิมสิบสาม สิบสอง ขึ้นมา สายสามของที่สิบสองสไลด์มาสิบสี่ แล้วขึ้นมาสายสี่ของที่สิบสอง สิบห้า pull off สิบสาม สิบสอง สไลด์สิบสองมา มาสิบสี่ก็ถอยมาสิบสอง แล้วมาอีกชุดหนึ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งสิบสี่ สิบสองที่สิบห้า pull off สิบสาม สิบสอง นิ้วชี้ขึ้นมาสายสามที่สิบสอง อ่าจากนั้นเรามาดันสายสองที่สิบห้า หนึ่งเสียง อ่าแล้วนิ้วกลางขึ้นมาสายสามลงที่สิบสี่สไลด์มาสิบหก นิ้วชี้ลงมาสายสองที่สิบห้า อ่า อ่าจากนั้นก็ ขึ้นมาสายสามที่สิบหก นะ นิ้วชี้จะทาบ สิบหก สิบห้าสายสองสายหนึ่งที่สิบห้าทาบ อ่าแล้ว hammer on สิบ สิบห้ามาสิบเจ็ดของสายสอง อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับต้นต้นโซโล่ต้น intro ก็จะช้านะครับ เอามาดูตอนท่อนโซโล่ครับสายสองที่สิบสองนะรัว หกครั้งแต่ว่าเล่นเร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกรัวลงขึ้นลงขึ้น นะ เข้ามาช่องสิบห้า ทำ on pull off ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ สิบสองแล้วมาสิบสี่รัว ลงไปสายสองที่สิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่สิบสอง ถอยไปช่องที่สิบเอ็ด เหรียญนำช่องที่สิบสอง ลงไปสายสองที่สิบสองรัว สิบห้า แล้วก็ hammer on pull off ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ สิบสอง อ่าลงมาสายสองที่สิบห้าดันหนึ่งเสียง อ่าแล้วพอลงมาก็ดีดหนึ่งครั้งก็นิ้วกลางขึ้นมาสไลด์สายสามช่องที่สิบสี่มาสิบหก ลงมาสายสองที่สิบห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบหกสไลด์ถอยหลังมาช่องสิบสี่ อ่านิ้วชี้มาช่องที่สิบสอง อ่าขยับนิ้วขึ้นมาสายสามเออทุกทีสายสี่ช่องที่สิบ รัว แล้วก็สไลด์สายหนึ่งสิบสองมาสิบห้า รัวอันนะ อ่าแล้วต่อไปก็มาสายสี่ช่องที่สิบสอง อ่าแล้วก็สไลด์จากสิบห้ามาสิบเจ็ด พอรัวช่องที่สิบเจ็ดแล้วก็มาดัน เอาใหม่นะครับ แล้วก็ดันแล้วคลายลงมาช่องที่สิบเจ็ด สิบห้า สิบสี่ ห้า pull off มาสิบสี่สิบห้ามา pull off มาสิบสี่ แล้วขึ้นมาสายสองที่สิบห้าสไลด์มาสิบเจ็ด ถอยมาช่องที่สิบห้า ถอยมาช่องที่สิบสาม สิบสองสิบสาม หมดแล้ว ขายลงมาสิบเจ็ด สิบห้า สี่สิบห้า ห้า pull off ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบห้ามาสิบเจ็ดถอยมาช่องสิบห้า สิบสาม สิบสองสิบสาม อ่าหมดแล้วครับลองฝึกช้าๆดูนะครับ